สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาพบกับผ้าไหมสวยๆอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบผ้าไหมสามตะกอนะคะ มาให้ชมนะคะ ชมผืนแรกเลยค่ะ มาชมผ้าไหมสามตะกอนะคะ ผ้าไหมเชิงบนล่างนะคะ ใช้ผ้าเป็นสีแดงนะคะ ผ้าไหมสามตะกอนะคะ เชิงบนล่างนะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสามตะกอนะคะ เชิงบนล่างนะคะ ลายสวยๆนะคะ ช่วงนี้ผ้าไหมราคาพิเศษนะคะ ลายนี้นะคะผืนละ พัน หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าไหมสามตะกอนะคะ เนื้อผ้าสวยเนื้อผ้าหนานะคะ ผืนนี้ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าไหมสามตะกอนะคะ ลายโฮลโบราณอีก โฮลโบราณแต่ เป็นโฮลออก สีอะประยุกต์นะคะ ออกสีแบบนี้นะคะ มีแค่สองสีนะคะ ทอสอดริมนะคะ ทอสอดริมบนล่าง ออกเหลืองทองนะคะ ทอสลับกับไหมคั่วผางกระรอก วันนี้มาชมคละคละกันนะคะ ผ้าไหมสามตะกอนะคะ ลายโฮโบราณนะคะ ทอสอดริมบนล่างค่ะ แต่สีเป็นสีที่ เหลืองสวยมากนะคะ ขาวเหลืองนะคะ เป็นเหลืองทองนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ช่วงนี้เอาผ้ามา ลดราคาเยอะนะคะ ลดราคา ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้า สามตะกอนะคะ มัดหมี่ เชิงล่างนะคะ แต่ด้านบนเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีฟ้า สวยๆนะคะ เนื้อผ้าหนานะคะ เนื้อผ้าหนา นุ่งสดได้นะคะ เนื้อผ้าหนานุ่งสดได้ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ท่านใดสนใจทักมาค่ะ สีฟ้านะคะ เป็นไหมเส้นใหญ่นะคะ เป็นไหมเส้นใหญ่ ผืนนี้ไหมเส้นใหญ่ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้า สามตะกอนะคะ เชิงล่างเชิงเดี่ยว ลายใหญ่หน่อยนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดี่ยว เป็นผ้าสมปักปูมนะคะ เป็นผ้าสมปักปูม ท่านใดสนใจทักมานะคะ ลดราคาพิเศษนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคาพิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ผ้าไหมราคาพิเศษนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ช่วงนี้นะคะ ผ้าไหมราคาพิเศษ เยอะมากนะคะ ท่านใดสนใจทักมา ผืนต่อไปนะคะ ผ้าไหมสามตะกอนะคะ เครือสมอ เชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ลายแบบนี้ ผ้าผืนนี้เนื้อหนามากนะคะ เนื้อหนานะคะ ผ้าเครือสมอ เนื้อผ้าหนานะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ เครือสมอผืนละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผืนละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เป็นราคา อยากขาย เป็นราคาอยากขายนะคะ เป็นราคาที่ลดพิเศษกันเองมากๆนะคะ อยากให้คุณลูกค้ารับไป ดูแลต่อนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะเป็น สโรงนะคะผ้าสโรง เหมาะสำหรับท่านชายนะคะซื้อฝาก นะคะ ท่านชายนะคะ ไปไว้ใช้นะคะ ผ้าสโรงนะคะ ท่านหญิงก็สามารถใช้ได้นะคะเอาไปตัดชุดแสกก็ได้นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะลดพิเศษผืนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ผืนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ช่วงนี้ ลดราคาผ้าเยอะมากนะคะลดให้นะคะ ได้ไปไว้ ใช้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะเราจะได้นำเสนอผ้าไหมสวยๆมาให้ชม มาให้ชมได้บ่อยๆนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ